ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่โถงที่หนึ่งภายในถ้ำทุงน้ำทาง ถ้ำ ขุนนางน้ำนางนอนครับ ที่ถ้ำหลวงที่ สิบสามหมูป่ามาติดถ้ำ อันนี้ผมจะให้ดูโถงที่หนึ่งครับ โถงที่หนึ่งคือห้องบัญชาการที่เขาเข้ามา เขาให้สุดแค่นี้ดูนะครับ จากโถงที่หนึ่งไปเขาไม่ให้เขาไปแล้วนะครับ ไปได้แค่นี้ดูปะการังข้างใน ก็ความสวยงาม ก็ให้ชมนะครับ ความมืดความยากลำบาก ผมเข้าใจว่าเด็กเนี่ย ไม่น่าจะเดินเข้าไปที่เนินนมสาว ความตั้งใจไม่น่าจะ ผมเข้าใจว่าเขาจะหนีน้ำหนีน้ำไปเรื่อยๆเพื่อหาทางออก เพราะมันมืดครับภายในถ้ำ เด็กก็ลำบากครับตอนที่มาติดถ้ำ ก็ถือว่าเขารอดรอดโดยปาฏิหาริย์ แล้วดีที่ไม่หลงกันทั้งสิบสามคนยังเกาะกลุ่มกันได้ แต่ทีมช่วยเหลือครับ ถ้าไม่มีไฟดูดูมุมนั้นครับ รูที่จะเข้าไปหาโถงที่สอง มืดมาก อันนี้ก็ท่อลำเลียงที่สูบน้ำออกจากถ้ำ เพื่อจะให้น้ำยุบครับ ปัญหาก็คือน้ำ ก็คือ อันนี้ก็คือ ที่ จุดบัญชาการ ที่จะช่วยเหลือ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระดานไว้บอร์ด ที่วางแผนอะไรกันประมาณนั้น เขาก็มีไฟเจาะไว้ ผมดูก็เหมือนดินไม่ใช่หิน พร้อมจะหล่นได้ทุกเวลา ก็อันตรายน่ากลัวอยู่สำหรับผนังของถ้ำอันนี้คือปะการัง ก็ยังมีเสียงน้ำหยดเป็นระยะระยะนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา มั่งแล้วเห็นสองสามคน เดี๋ยวผมจะ พาชม ทางขาออก ไป ไปเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือสายไฟที่ต่อมาใหม่ กว่าจะดึง มีเชือกนำทาง เชือกนำทาง ก็ ดูไปครับ อันนี้คือแผนผังของโต๊ะที่หนึ่งครับ ที่จุดบัญชาการที่ช่วยเหลือเด็กนักท่องเที่ยว ที่ติด ในถ้ำเมื่อก่อนนี้ อันนี้คือ แผนผังครับ จากปากถ้ำมาโถงที่หนึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือโถงที่หนึ่งครับ โถงที่สอง โถงที่สอง โถงที่สาม พัทยาบีช เขาไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็สามแยก ถ้าดูจากแผนผังนี้ ปากถ้ำครับ สีแดง อันนี้ที่ผมจุดที่ผมยืนอยู่ สีแดงนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดที่ยากลำบาก ในการช่วยเหลือครับ เข้ามาโถงที่สามนี่เจ็ดร้อยสิบห้าเมตรครับ โถงที่หนึ่งที่ผมมานี่แค่สองร้อยเมตรครับ โถงที่สองห้าร้อย สิบเมตร สามแยกจนมาถึง ถ้ำยังไม่สิ้นสุดแต่ อันนี้พันหกร้อยเมตร ตรงเด็กที่มาติดไม่น่าเชื่อถ้ำแห่งนี้ยาวมาก จุดที่พบเด็ก สองพันสามร้อย หมายถึงถ้ำแห่งนี้ไปอีกได้สองกิโลกว่าครับ ไม่น่าเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้จะยาวใหญ่มากขนาดนี้ ถ้ำยังไม่สิ้นสุดด้วยนะครับ จุดที่ สูงที่สุดที่เจอเด็กก็คือนี่ พัทยาบีชคือจุดนี้ ที่เป็นเลิงน้ำหนองน้ำอันนี้ก็หนองน้ำครับหนองน้ำหนองน้ำหนองน้ำจุดที่ผมอยู่คือจุดนี้ก็คือหนองน้ำนี่ครับตรงที่มีคนยืนถ่ายคลิป ปากถ้ำก็คือหนองน้ำครับ แล้วผมจะพาชม ไปเรื่อยๆจนถึงทางออก ตอนที่ผมยืนอยู่นี้ก็มีเสียงน้ำหยดเป็นระยะระยะ ก็ <coughs> ตอนนี้ทางอุทยานเขา ใส่ไฟไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นภาพข่าวๆเขาคงไม่ให้เข้าไปลึกกว่านั้นเผลอๆฤดูฝนเขาไม่ให้เข้ามาด้วยครับเนี่ย อันตรายสำหรับฤดูฝนอยาก ตอนที่เด็กมาติดถ้ำนี้เขาสื่อสารอะไรข้างนอกไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่มาเจอ รถจักรยานของเด็กแต่ไม่เจอคนก็ประมาณนั้น ก็ชมทางออกโถง ขนาดโถงที่หนึ่งแค่สองร้อยเมตรนะครับ ถ้าไม่มีไฟคิดดูจะน่ากลัวขนาดไหน ดูถ้ำนะครับสวยงามดีดูผนัง ที่แรกผมนึกว่าค้างคาวที่เกาะไม่ใช่ครับถ้าเป็นค้างคาวมันน่าจะ เหม็นมูลค้างคาวเต็มไปหมด ที่ดำๆไม่ใช่ ก็ น้ำก็คง ติดอยู่ข้างบนแล้วก็ค่อยๆหยดลงมา มีเสียงน้ำหยดเป็นระยะระยะ นี่ท่อสูบน้ำกว่าจะต่อกันได้ทีละท่อนะครับ กว่าจะสูบน้ำออกจากถ้ำไม่น่าเชื่อ จุดนี้เย็นจุดเมื่อกี้นี่อุ่นครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้เย็น ก็ เป็นจุดหนึ่ง ชมด้วยกันครับ จุดนี้ ก็ <coughs> ภายในถ้ำ ตอนนี้มีสายโทรศัพท์อันนี้เพิ่งวางใหม่ สายโทรศัพท์นี้ วางเข้าไปถึงจุดบัญชาการที่หนึ่งตอนช่วยเหลือเด็กครับ ก็ดูความยากลำบากกันแล้วกัน จุดที่ผมเดินอยู่นี้น้ำท่วมหมด ตอนที่เกิดน้ำท่วมปากถ้ำครับ อันนี้ก็คือทางเดินภายในถ้ำ ก็นี่โถงหน้าปากถ้ำที่เห็นจุดสีแดงเมื่อสักครู่นี้ก็คือ <coughs> แต่นี้น้ำท่วมหมดแล้วครับ จุดที่ผมเดินอยู่นี้น้ำท่วมทั้งหมด จนไปถึงหน้าปากถ้ำ เนี่ยครับ พอน้ำไหลเข้ามาทางปากถ้ำ มันก็ต้องท่วมท่วมหมดอยู่แล้ว ตรงที่ผมยืน คือจุดที่น้ำท่วมทางปากถ้ำทั้งหมด ทางนี้ไม่รู้เขาเขียนบอกไปไหนอีก เดี๋ยวนะครับ เชิญขึ้นข้างบน เขาบอกว่า มันจรราศี ก็เป็นปะการังสวยงาม ครับเขาบอกว่าให้ขึ้นไปชม จะขึ้นไปดู เขาทำไว้ คืออะไรบ้าง ก็ถึงให้ขึ้นมาดูคืออะไร อันนู้นทางปากถ้ำ อันนี้คืออะไร ก็คือปะการังตรงนี้มั้งครับ ก็ ให้มาดูปะการังสวยงาม ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ปะการังสวยครับ ก็ถึงบอกให้ขึ้นมาดู ผมก็คงจะไม่เดินต่อ คงจะลง ถ้าติดไฟหมดถ้ำขุนน้ำนางนอนนี้ จะสวยมาก ถ้ำยาวมากตรงเด็กไปติดก็ สองกิโลกว่าไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวจะเดิน ออกเลยครับ ชมบรรยากาศสวยๆภายในถ้ำ ขุนน้ำนางนอน อันนี้ก็ออกมาถึงปากถ้ำแล้วครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ช่วยเหลือ รองเท้าของฝากเครื่องสูบน้ำ ที่เขานำมาช่วย ความสวยงามภายในถ้ำ ก็ ภายในปากถ้ำ ก็ภายในถ้ำก็เป็นโพรง เป็นถ้ำใหญ่ ตามขุนเขานี้เลย ก็มา ชม อันนี้ก็คือที่สิ้นสุด อันนี้ก็ภาพตามมโนที่ เขาวาดขึ้นมาอันนี้ก็คือ สัญลักษณ์ของศาลเจ้าแม่นางนอนครับตรงนี้ เป็นนิยายที่เล่ากันมาตั้งแต่ ลูกสาวเจ้าเมืองเชียงรุ้งครับที่อ่านมาเมื่อ ตอนก่อนจะเข้าถ้ำไปรักกับคนเลี้ยงม้าแล้วก็ ลักลอบด้วยเสีย จน มีท้องปิดความลับไม่อยู่ก็เลยหนีตามกันมา เจ้าเมืองเชียงตุงก็ เชียงรุ้งหรือเชียงตุงไม่แน่ใจ ก็ให้ทหารติดตามมาจนพบแล้วก็ฆ่าชาย คนรักของนางไปก็ใช้ปิ่น ปักผมฆ่าตัวตาย ก็ถึงมี ขุน เขาตามเรียกชื่อ ทั้ง ลดหลั่นกันไปตามเทือกเขาแห่งนี้อันนี้คือบริเวณหน้าปากถ้ำนะครับ